สาธุชนผู้มีใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาขอบรรยายธรรมในหัวข้อ อานิสงส์ของการฟังธรรม การฟังธรรม มิใช่เพียงการนั่งฟังเสียงพระหรือคำสอนเพียงชั่วครู่ แต่เป็นการเปิดประตูแห่งปัญญา เปิดใจให้แสงสว่างแห่งธรรมะได้ส่งเข้าไปในมโนสำนึกของเรา การฟังธรรมที่แท้จริงนั้นมิใช่เพียงเพื่อให้จำคำพูดได้ แต่เพื่อให้ใจเปลี่ยน จากความมืดเป็นความสว่าง จากความหลงเป็นความรู้ จากความเร่าร้อนเป็นความสงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุตังปัญญาวุฒิ แปลว่า การฟังเป็นเหตุให้เกิดปัญญาเจริญ หมายความว่า เมื่อเราได้ฟังธรรมบ่อยๆ ใจจะค่อยๆน้อมเข้าสู่ทางแห่งความเข้าใจในชีวิต เห็นเหตุและผลของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง บางครั้งเพียงประโยคเดียวจากธรรมะ ก็อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคนได้ เหมือนผู้ที่กำลังหลงอยู่ในป่ามืด พอมีแสงไฟเพียงดวงเดียว ก็สามารถหาทางออกได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะเพียงคำเดียว หากเข้าใจลึกซึ้ง ก็สามารถดับไฟแห่งความทุกข์ในใจได้ทั้งมวล สมัยพุทธกาล มีชายคนหนึ่งชื่อว่าสุปพุทธะ เป็นคนขี้เมา วันหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ก็แวะฟังด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทั้งที่ยังเมาอยู่ แต่เมื่อได้ฟังธรรมถึงตอนที่พระองค์ตรัสว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ใจของเขาสะดุ้งตื่นขึ้น เหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝัน สุปพุทธะกลับไปบ้านด้วยจิตสงบ และเริ่มเลิกดื่ม เห็นโทษแห่งความหลงในกิเลสในตนเอง นั่นคือพลังแห่งการฟังธรรม เมื่อใจพร้อมจะรับ แสงธรรมก็เข้าไปส่องได้ การฟังธรรมจึงเป็นการบ่มเพาะสติ สมาธิและปัญญาในเวลาเดียวกัน เพราะเมื่อฟังเราต้องมีสติรู้ตัว ต้องมีสมาธิในการรับฟัง และเมื่อเข้าใจ จิตก็เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิด ใจก็เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเที่ยง ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้ ความยึดมั่นจึงค่อยคลาย ความทุกข์ก็เบาบางลง โยมทั้งหลาย การฟังธรรมจึงเปรียบเสมือนการชำระจิตที่สกปรกให้ใสสะอาด เหมือนการอาบน้ำใจในทุกครั้งที่เราเปิดหูให้ธรรมะเข้าไป เมื่อฟังธรรมบ่อยๆ ใจเราจะเริ่มสงบขึ้น เข้าใจความเป็นจริงมากขึ้น รู้จักวาง รู้จักพอ และรู้จักให้อภัย เหมือนคนที่เคยถือของหนัก พอได้ฟังธรรม ก็รู้วิธีวางของนั้นลง เบาใจขึ้นทันตา อย่าคิดว่าเรารู้พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องฟังอีก เพราะธรรมะนั้นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงใจ ต้องเติมอยู่เสมอ หากหยุดฟัง ใจจะค่อยๆแห้ง เหี่ยว และกลับไปถูกโลกครอบงำอีก การฟังธรรมจึงเป็นการต่ออายุแห่งศรัทธา ต่ออายุแห่งสติ และต่ออายุแห่งปัญญาให้เจริญงอกงามอยู่ตลอด บทสรุป การฟังธรรมเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ เป็นประตูแห่งการตื่นรู้ เป็นการเติมแสงสว่างให้ใจได้มีกำลังในการต่อสู้กับอวิชชา ความหลง และกิเลสในชีวิตประจำวัน จงอย่าปล่อยให้วันผ่านไปโดยไม่ฟังธรรม เพราะทุกครั้งที่เราฟังธรรม เราได้อาบใจด้วยความบริสุทธิ์ ได้ปลุกศรัทธาในความดี และได้เตือนตนให้เดินอยู่บนเส้นทางแห่งสติและปัญญาอย่างมั่นคง เพราะเสียงธรรมคือเสียงที่ปลุกเราให้ตื่นจากความหลงในโลกใบนี้นั่นเอง